สัมผัสเนี่ยอย่าลืมมัน เมื่อมีฉาก นี่เป็นฉากนี่เป็นลำแสงพุ่งมา เกิดรัศมี ดังนั้นมีกี่ชิ้นหนึ่งชิ้นคือมโน นี่ชิ้นที่สองคือธัมมัง นี่คือมโน ตัวรัศมีที่เกิดขึ้นบน ฉากเนี่ย ก็คือ มโนวิญญาณ นี่องค์ประกอบที่สาม ตำแหน่งที่สัมผัสก็คือตรงนี้ ตำแหน่งที่สัมผัสที่เกิดรัศมี ดังนั้นถ้าเรายืนตรงตำแหน่งที่สัมผัสเนี่ย ยืนตรงรัศมีเนี่ยตรงนี้ เราก็จะเห็นลำแสงไหมเห็นรัศมีด้วยแล้วก็เห็นฉากด้วย เห็นสามธรรมชาติเลยณจุดที่สัมผัสก็จะมีสามธรรมชาติเกิดขึ้น ซึ่งมันก็คือ วิญญาณที่ปรากฏตรงนี้ ก็จะเรียกว่า ปัทมัง วิญ ญาณัง ปาตุ ภูตัง ก็คือแรกวิญญาณปรากฏใช่ไหม วิญญาณแรกวิญญาณปรากฏ เมื่อแรกวิญญาณปรากฏก็คือ จิตเกิด ก็คือปฐมังจิตตังอุปนัง ดังนั้นณตำแหน่งนี้ที่วิญญาณเริ่มปรากฏก็คือ ปฐมัง จิตตัง อุปปันนัง ก็คือแรกจิตเกิดเหมือนกัน ดังนั้น จิตเกิด วิญญาณปรากฏ กับจิตเกิดก็ ตำแหน่งเดียวกัน วิญญาณปรากฏปุ๊บก็คือจิตเกิด เราก็จะเห็นว่าลักษณะอย่างนี้มันไม่มีวิญญาณแล่นไปท่องเที่ยวไป เพราะวิญญาณจะ ปรากฏ ขึ้นก็ต่อเมื่อ สองธรรมชาติชนกัน แสงสีเขียวจะปรากฏขึ้นเมื่อสองธรรมชาติชนกัน นั้นจะไม่มีแสงสีเขียวล่องลอยไปที่ไหน นะ แต่มันจะผูกติดกับอารมณ์ไปอย่างนี้ แล้วก็ถ้าอารมณ์ดับมันก็ดับ อารมณ์มีมันก็เกิด นะ ดังนั้นเวลาใครบอกวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดพระพุทธเจ้าจึงบอกว่า ไม่ใช่ เป็นโมฆบุรุษเป็นมิจฉาทิฏฐิเข้าใจผิด เห็นนะ ดังนั้นเราต้องเข้าใจวิญญาณให้ถูกต้องเพราะวิญญาณมันมาจากตัว มโน คือใจ นะใจคือช่วงลำแสงที่พุ่งมา ลำแสงที่พุ่งมาเนี่ยคือใจช่วงลำแสง แต่พอชนกับอารมณ์ปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็นวิญญาณปรากฏ เกิดรัศมีสีเขียวเนี่ยพระศาสดาเรียกรัศมี รัศมีเนี่ยก็คือวิญญาณเรียกว่าวิญญาณังปฏิทิตัง วิญญาณตั้งอยู่ที่ไหนตั้งอยู่ที่ฉาก แสงสีเขียวตั้งอยู่บนฉากเห็นไหม มันปรากฏอยู่บนฉาก เหมือนแสงแดดตั้งอยู่บนผืนน้ำแสงแดดตั้งอยู่บนผืนดินเห็นนะรอยแดดมัน รอยแดดที่ปรากฏบนน้ำบนผืนดินอย่างนี้ ตัวรอยแดดนะเรียกวิญญาณ กิริยาที่รู้แจ้ง ซึ่งมาจากตัวลำแสงที่พุ่งมาซึ่งลำแสงเนี่ยเปรียบเหมือนใจ ดังนั้นใจเนี่ยเป็นธาตุรู้พร้อมจะรู้แต่ยังไม่รู้ถ้าไม่มีการชน เมื่อมีการชนก็จะเกิดอาการรู้แจ้งเกิดรัศมีขึ้น เรียกวิญญาณ ดังนั้นวิญญาณไม่ได้ล่องลอยไปไหนวิญญาณเป็นธาตุตามธรรมชาติ ที่เกิดเพราะเหตุปัจจัย คือสองธาตุชนกัน และจะดับไปเพราะเหตุปัจจัยดับ